ครับอยู่กับผมคุณหนึ่งนะฮะวันนี้คุณหนึ่งก็จะมาซื้อกล้องนะครับที่ Big Camera นะครับวันนี้จะได้ซื้อกล้องตรงนี้แหละ T สองร้อยนะฮะ อ่า ซื้อให้แฟนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า ผมจะได้กล้องไหนนะครับตอนนี้ผมว่าน่าเอารุ่นนี้นะครับ ไปดูครับ อันนี้ T สองร้อยห้อมเลนกู อ๋อนี่ฟูจิ T สองร้อย เลนคู่ครับ อือหือ เห็นสนใจรุ่นนี้ T สองร้อยนี่แหละ สวยดี
โกโก้อยู่อะตั้งห้าหรือต่ำครับ
อืม
แบตกันครับ
ดูลูกเล่นฮะ
กล้อง กล้องถ้ากล้องโกโปรล่าสุดจะเป็นตัวเก้าหมื่นห้าเก้าร้อยเก้าเก้าครับ
อืมสวยนะเนี่ย
หมื่นห้าเก้าร้อยเก้าเก้า
หน้าชัดหลังเบอร์ เดี๋ยวลองดู
จะมีเจ็ดแปดเก้าตัวนี้นิยมกัน
อืม S S เนี่ยเหรอ S
อ่าโหมด S จะเป็นโหมด Speed Shutter ครับผม
ที่ชัตเตอร์
เอาไว้ปรับปรับค่า speed มันจะมีบอกหน้าจอนี่ที่สีฟ้าๆหั่นนะครับ
อ๋อ
ถ้าทั่วไปมันจะมีอยู่ประมาณ
อ๋อ
หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ถ่ายทั่วไปถ้าต่ำกว่า
อ๋อครับ
หกสิบ ปุ๊บ เวลาเขาถ่ายแล้วก็มือเขาสั่นปุ๊บเนี่ยครับ
เออ
ถ้าต่ำกว่า หกสิบ ถ้ามือเขาสั่นเนี่ยครับ
อ๋อ
ภาพก็จะเบลอเลย ครับ speed ยิ่งสูงมันจะยิ่งจับความเร็วได้อย่างถ้าสมมติเขาต้องการถ่ายคนกระโดดคนวิ่ง
อ๋อ
กระโดดหยุดกลางอากาศกับประมาณ ห้าร้อย ขึ้นไป ห้าร้อยหกร้อย
อ๋อ
แปดร้อย พันประมาณนี้
ครับ
อันนี้คนกระโดดกลางอากาศปุ๊บหยุดเลย
นี่นะ
ครับผมโหมด S โหมด
โหมด S นี่นะ
S เลยครับผม
เออ
แต่ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นอยู่ถ้าเขา speed ต่ำสุดๆแต่ตัวนี้ก็ต้องใช้ขาตั้งช่วย
อ๋อ
สมมุติผมเปิดไว้สองวิ ปุ๊บ มันจะเป็นการเก็บแสงนะครับ อย่างที่เขาถ่ายไฟรถแบบเป็นเส้นๆตามถนน
ครับ เออเก็บแสงอ๋อ
ครับผมแต่ก็ต้องมีพวกขาตั้งช่วย ครับ
เออเมนเมนเมนที่ว่าเก็บแสงสีอะนะ
ครับครับที่ว่าเขาหลักไฟรถเป็นเส้นๆนะครับ
เอ๊ะตัวตัวนี้เอ๊ะปุ่มอย่าง S อะ
ตัวนี้เป็น S
S เนาะ
แต่เราต้องหลาก speed shutter มาต่ำๆสุดๆเลยครับ
ต่ำต่ำ
แล้วก็
ลากตัวไหนลากหมุนตัวไหน
หมุนด้านบนครับ จะเป็นด้านบน
อ๋อด้านบนนี้
ครับ แต่ถ้าโหมดนี้ก็ต้องมีขาตั้งช่วย
ครับ เล่นขาตั้งมานั่นเนาะ
นะครับ
มีปุ่มอย่างครับ มีอย่างครับ
อ่า น้องหน้าก็จะเป็นพวก
ตัว
M M ก็จะเป็นอ่า
M อย่าง
อ่า แมนนวลเลย ถามือใหม่จะยากครับผม
แมน้นวล
เพราะต้องตั้งค่าสองสามค่าให้เข้ากัน
อ๋อ
ครับอันนี้ลองไปศึกษาดูก่อนว่าจะยาก ถ้าสมมุติเขาตั้งค่าบ่เข้ากันปุ๊บภาพจะมืดทันทีเลย
เออ ครับ
มืดหรือสว่างไปเลยประมาณนี้ครับ แล้วการน้องหน้าก็จะเป็นโหมดสำเร็จรูปเลยครับ อ่าอย่าง home นี่ก็เป็นถ่ายกลางคืนนะครับ
นี่อย่างอันนี้อย่าง ถ่ายกลางคืน
ถ่ายกลางคืน
เออ
แล้วก็
นี่ไทย
ถ่ายกีฬา
กีฬาเช่นเล่นอย่างเล่นกีฬานี่
อ่าแม่นครับผม speed มันจะปรับมาให้สูงอัตโนมัติเลย
วางให้สูงแล้วก็คือช็อตกระโดดอย่างอย่างยิงเนี่ยนะ
ประมาณนั้นครับแต่มันจะเป็นโหมดสำเร็จมาให้
อ๋อ ครับ
อ่าอย่างนี้ก็ถ่ายวิว
วิว
ครับถ่ายวิวตัวนี้เป็นโหมด เอส พี
เอส พี
เอส พี ก็จะเป็นโหมดสำเร็จเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโหมด
อ๋อ
รวมอยู่ด้านในนะครับ อย่างสมมติถ่ายคนนะปรับผิวหน้ากลางคืนเองจะรวมอยู่นี่นี่เห็น
เอ่ออันนี้มันอย่างก็ว่าข้อมูลมันอย่างก็
อันนี้จะเป็น เอส พีครับ
เอสพี อ๋อ
หิมะทะเลนะครับ
อืมอ๋อเลื่อนตรงเพเอาเนาะ
ครับผมเลื่อนให้ก็ได้ หรือว่า touch screen ก็ได้ครับ
เออ อ๋อให้ก็ได้
ครับโหมดสำเร็จนี่ครับที่ว่าถ่ายแสงที่ว่าใจใต้ขาตั้งจ่วยเมื่อกี้นะครับอยู่ใน
อืม
เอส พี นี่อันนี้เป็นพาโนรามา
พาโนรามา
ครับกดถ่ายปุ๊บเราก็เลื่อนกล้องไป
อ๋อ
ตามลูกศรแค่นี้เองนะครับพาโนรามาปุ๊บข้างบนก็เป็นวิดีโอ แล้วก็จะเป็นลูกเล่นแห่งอันจะเป็น
เออ
เอ ดี วี นะครับ
เอ ดี วี
จะเป็นโหมด Advanced Mode ตรงนี้ก็มาเลือกได้อีก จะเป็นพวกฟิลเตอร์ต่างๆนะครับโทนสี
อืม
อันนี้คือปกติ แต่อันนี้เป็นลูกเล่นนะครับ
อ๋อ
มันจะเปรียบเทียบกันหันเลยในโทนสี
อืม
Fish Eye ลูกเล่น
อืมโอเค
อ่าอันนี้เป็นโหมดลูกเล่นนะครับ แล้วก็มาสุดกับ auto
ส่วนมากก็เป็นออโต้เนาะ
สมัคร auto ครับ
ออโต้มากกว่าเนาะ
แล้วก็ถ้าเป็นเลนส์ fix ถ่ายคนกับปั๊บมาตัว A
แบบเออะว่าพี่หาคนตัวเอแหละ
ครับ fix ถ่ายคนตัว A
แต่ถ้าเลนคิดนี่คือ
auto เลยก็ได้
ออโต้เลยมากกว่าส่วนมากเนาะ
ครับ สมัครเลยครับ
อ่ะแล้ว
แล้วก็ตัวนี้จะมีแฟลชในตัว แฟลชอยู่ด้านบน เปิดเกลียวตรงนี้ปุ๊บ
ไปตัว อ๋อเปิดเกียว
แฟลช pop up ถ่ายกลางคืนช่วยได้ครับช่วยได้เยอะเลยตัวนี้
อืม
ครับก็มีช่องพวกเสียบไมค์
ใช่ไหม
ครับในงานวิดีโอถ้าเขาต้องการซื้อไมค์เพิ่ม
อ๋อ
การอัดวิดีโอ ตัวนี้มีแหล่งซื้ออยู่ครับตรงไหน
อืม
แล้วปุ่มด้านนี้ก็สามารถปรับอันนี้ได้นะครับโทนสีเมื่อกี้อันนี้เป็นปุ่มลัด
อืม
ครับ
แล้วก็ปุ่มโมนี่เหรอโมนี่นี่อันนี้ที่ขยะทิ้งแหละ
ครับผม อันนี้ดูภาพลบภาพ
ขยะดูภาพ
กดลบภาพ
แล้วสองปุ่มสองปุ่มนี่นะฮะ
ตัวนี้เราสามารถอ่าเซตเพิ่มได้
เซตเพิ่มมันยังไงฮะ
ครับ เซตเพิ่มก็คือกรณีที่ว่าเราต้องการส่ง Wi-Fi ปุ๊บ กดดูภาพปุ๊บ
เออ
กดปุ่มนี่ก็เป็นปุ่มส่ง Wi-Fi ประมาณนี้
ส่ง Wi-Fi
ส่งเข้ามือถือเวลาดูรูป
เออเออตั้งตั้งหาส่งตั้งหาส่ง Wi-Fi เอแหละ
ครับผมแม่นครับ ตั้งค่าส่ง Wi-Fi ครับหัวเซต
เออ Wi-Fi เร็วก็
Wi-Fi อ่าจ้านิดนึง
ใจหนึ่งอะ
ครับผมจะจ้านิดนึงครับหมอกดึงภาพอย่างลงมือถือได้ชั่วคราวประมาณนี้
เออ เออ
แก้คัดแก้อย่างไปประมาณนี้ครับ แล้วนั่นก็จะ
วีโอเหรอวีโอเหมือนมั้ย
โอวิดีโอนี่เมินเลยครับ
เหมือนเลยแหละอ๋อ
เมินเลยครับผม อ่าด้านในเป็นปุ่มเมนูครับตั้งค่าต่างๆภาษาไทยครับ
ตั้งค่ามึงอยู่ภาษาไทยมั้ยก็
อันนี้ประกันส่งไทยครับ
เออดีดีดี
มีภาษาอื่นให้เลือกด้วยครับ
เออ
ก็เปลี่ยนพวกที่เทเนี่ยลบข้อมูลหน้าจอประมาณนี้
อ๋อ แล้วก็ปุ่มนี่ก็นี่อันนี้มันยัง
ตัวนี้เป็นเพิ่มแสงลดแสงครับ
แสงแล้วแสง ด้านนี้นะครับ
ต้องการ อ่าตัวนี้จะเป็นการปรับระดับสายตาครับผมเอาตาซองปุ๊บบางคนใส่ตาสั้นสายตายาว
อ๋อสายตาสั้นอ๋อปรับสายตาได้ด้วย
ครับเราก็ต้องเลื่อนเลื่อนว่าปรับสายตาเขาประมาณนี้
โอเค
ครับ และปุ่มปุ่มนี้เขาต้องการแบบใจใจแค่ตัวนี้ไล่วิวก็หรือว่าต้องการใจแค่หน้าจอ
เนาะ
อ่าเฉพาะหน้า แอล อีดี
คือเขามาใจตัวนี้กับปิดตัวนี้เองแหละ
ครับผมอ่าอย่างถ้าสมมุติเราผมตั้งมาที่ต้องการแค่หน้าจอปุ๊บเวลาเราเอามือโดนอีบ่ดับเลย
อ๋อมันดับเลย
ครับผมแต่ถ้าสมมติกดแหมกำปุ๊บ
เออ
มันจะมีหน้าจอบวกอ่าตัวนี้ครับ
เออแต่ถ้า
ช่องบังภาพ
ถ้าเอามาใกล้ก็ดับ
ปุ๊บดับเลยครับเหมือนกับเราตาซองมันจะตัดอัตโนมัติเลยที่มีเซ็นเซอร์ของมันอยู่
อ๋อ โอเคครับอันนี้เมนูเลยเนาะเมนูตั้งค่านี่เล่นได้
ครับ เมนูตั้งค่า
เล่นได้
หลักๆจะประมาณนี้ครับ
โอเค เนี่ยกล้อง อ๋อฮะ อันนี้เรียนฟิกเนาะ อ่า แบตนี่ได้กี่รูปนี่
อันนี้เลนส์คิดครับ
ว่าแบตแบตนี่ได้ชัดถ่ายรูปได้กี่รูป
ประมาณสี่ร้อย
สี่ร้อย อ่าถ่ายวิดีโอล่ะ
วิดีโอ วิดีโอนี่น่าจะหมดไวครับ
หมดไวเนาะ อ๋อแล้วแต่ความละเอียดเนาะ
ใช่ครับ
อืมได้แล้วนะฮะ
อ่าครับผมโอเค อ่านี่ครับ
ตัวนี้เป็นตั้งค่านะฮะ นี่ของแถมนะครับ ของแถม
อืมเดี๋ยวกันนะครับ ผมลองใหม่ครับเปลี่ยนกดโอเคเปลี่ยน
บรรยากาศในร้านเนี่ย ก็ร้าน
อืม
คาเมล่านะ โอเคก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้กล้อง ที สองร้อยนะฟูจิ ที สองร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยทางกล่องตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค วันนี้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งไปแอ่วปาโมดไปกินนะครับ สวัสดีครับ